สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลก One Block ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับผม ซึ่ง part นี้นะครับผมได้วางเป้าหมายไปว่าเรานะครับจะไปขยายเกาะฟาร์มกันต่อนะฮะก็คือเกาะที่อยู่หลังผมเองนะเนื่องจาก part ที่แล้วนะครับมีผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อเนาะก็คลิปช่วงนี้ก็อาจจะลงถี่หน่อยนะครับเนื่องจากมีไฟนะช่วงนี้ ก็เป็นธรรมดานะที่คนเราจะมีไฟถ้ามีคนดูนะผมชอบมากนะการที่ได้อ่านคอมเมนต์ของคนดูอะไรแบบนี้นะครับ ไปอย่างที่ผมบอกกันไปเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเราจะไปขยายเกาะฟาร์มของเรานะครับเดี๋ยวเราต้องขอไว้ก่อนละกันนะ มานี่เลยมานี่เลย วางก่อนวางก่อน โอเค ไป เราต้องแบบว่ามีการยืมใช้น้ำนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผม ก็บล็อกดินนะครับเดี๋ยวผมไปดูบล็อกดินก่อนนะครับ บล็อกดินของเราไม่มีเลยนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องขุดอีกยาวๆเลยนะครับเพื่อตามหาบล็อกดินนะฮะ นี่เลยครับผมขุดทั้งทีใช้ที่ขุดหินไปเลยนะฮะ บล็อกดินก็ขุดได้นี่หว่า เอ้าไอ้เวรกรรมเฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม เวรกรรมเวรกรรมโอ้โห slow จัดจัด slow จัดนะฮะท่านผู้ชม slow แบบจัด ไม่นะไม่นะจะตายจะตายท่านผู้ชมจะตาย จะตายแป๊บนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะตาย จะตายเฉย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเหลือแค่ไม่กี่หัวใจแล้วเราเหลือแค่ไม่กี่ชีวิตขอให้เลือดมันฟื้นฟูแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้มันไม่ธรรมดามันจะยิงเราหรือเปล่านี่แน่โดนไปหนึ่งทีเป็นไงอะเป็นอุ้ยโดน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  อุ้ย นี่แน่ แตกไปซะ แหม เกือบตุยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้คือแบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นเนี่ย ก็แบบอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายแล้วอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเกือบตายนะเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องเจอแบบเมื่อกี้อีกนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นๆก่อนเฮ้ยแป๊บ ดมงัวดมวัวได้ดมวัวได้กินไปเลยครับผมสำหรับเนื้อซอมบี้ไม่ต้องไปกลัวมัน โอเคไม่ติดพิษไม่เป็นไรไปขุดต่อไปเลยครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยกล่องนะท่านผู้ชมกล่องครับผมหนีก่อนหนีก่อนเจ้าโบ แหมเจ้าโบนี่น่าโดนจริงๆไงเนี่ยเราอะ ว้าวท่านผู้ชม โอ้โห เจอแบบนี้เข้าไป ก็สุดยอดไปเลยดิครับไปขุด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 ไป มีอะไรก็ดีเฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วท่านผู้ชมเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เวรกรรมเวรกรรมเฮ้ยเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมแตก โอ้เกือบตุยอีกแล้วท่านผู้ชม ผมเกือบตายอะนะผมว่าผมควรที่จะมีชิลไว้ก่อนนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะ ได้แล้วผมชิลของเรา นี่ สวยงามเลยว่ารู้สึกอุ่นใจมาในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอขุดไปจนกว่าจะได้ครบ1ชุดนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะไปขยายกันต่อนะครับก็ค่ำคืนนี้นะเดี๋ยวเรานอนกันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคผมสำหรับเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปขุดกันต่อเลยนะฮะเนื่องจากเราชิลจัดนะฮะแล้วก็เรามีอุปกรณ์ป้องกันตัวแล้วนะฮะทำให้เรารู้สึกมีความกล้าและก็ฮึกเหิม <laughs> ขึ้นมานะฮะในระดับหนึ่ง อ้าวจิ้งจอกครับผมท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะไปทำร้ายไก่ หรือเปล่า มันจะกินไก่หรือเปล่าอย่านะอย่านะเราอะ อ้าวอ้าวเดินแบบนั้นเดี๋ยวก็ตายหรอก นะนะเฮ้ยมันจะเอ้าได้ทำอะไรไก่ฮะได้ทำอะไรไก่มานี่มานี่ สุนัขจิ้งจอกไอ้เจ้าว่าไอ้เจ้าเล่เจ้าเล่เจ้าเล่เราอะฮะนี่แน่เจ้าเจ้สำคัญมากรู้ไหมเดี๋ยวลุงพีก็มาด่าเราหรอกปะโถเอ้ยเดี๋ยวผมจะทำการปลูกต้นไม้ไปด้วยเลยแล้วกันนะเพราะว่า เราไม่ได้ปลูกต้นไม้เลยอะเราที่สังเกตอะนะไม่ได้ปลูกเลยอะ เฮ้ย ใช้นี้หน่อยแล้วกันนะใช้หน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยเอ้ยเอ้า ติดเฉยเลยติดเฉยนะฮะท่านผู้ชมโอเคได้อยู่ได้อยู่ขอต้นสูงได้ไหม สูงสูงได้ไหม อ้าวต่ำเฉย เป็นต้นที่ต่ำซะเหลือเกินนะ ไป เฮ้ยหมีขั้วโลกนะฮะท่านผู้ชม สวยเลยแบบนี้สวัสดีเจ้าหมี โอเคตอนนี้เราได้สมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งชนิดแล้วนะครับนั่นก็คือน้องหมีขั้วโลกของเรานั่นเองนะครับผมปังจริงๆเลยเนี่ยเราอะ ไปออกไป ออกไปออกไปออกไปเลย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 ไปไปออกไปออกไป ชอบอยู่เนี่ยเราอะในกรงอะไรแบบเนี้ยชอบอยู่หรือไง เจ้าวัวไหนเข้ามาทำไมเนี่ย แล้วจะเข้ามาทำไมเล่าออกไปออกไปออกไป น้องหมีขั้วโลกออกไปแซะสวยงามแบบนี้ ขุดไปเอ้าเจออีกแล้ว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 เจอเราอีกแล้วเหรอฮะ เฮ้ยลืมใช้โล่ไปเลยผมก็ลืมใช้โล่ไปเลยอะที่จริงเราก็สามารถที่จะนั่งแบบนี้ได้เลยนะเราสามารถที่จะนั่งแบบนี้ได้เลย เฮ้ยผมกลัวเจอ creeper ว่ะท่านผู้ชมถ้าเจอ creeper นี่แจ็คพอตเลยนะ อ้าวเจออีกแล้วเหรอเราอะอ้าวอ้าวโดนไปดิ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 เอาไปเอาไปแดกเอาไปแดก เอาไปแดกเลยนะ อ้าวลูกน้องหมีนะฮะ ลูกน้องหมีมาหาแม่หรือเปล่าไปไปออกไปออกไป อ้าวอีกแล้วเหรอเราอะเฮ้อเอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปกินเอาไปกินในแป๊บนะท่านผู้ชม ตายซะ เฮ้ยท่านผู้ชมมัน drop ธนูให้ด้วยนะฮะสวยเลยแบบนี้สวยสิครับผม ก็ตอนกลางคืนแล้วนะตอนกลางคืนแล้วอะท่านผู้ชม เร็วอะเร็วมากอะ โอ้โหท่านผู้ชม เกือบตาย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนละกันนะฮะ เอา ท่านผู้ชม เฮ้ย เอา เวรกรรมเจ้าหมีมันทำร้ายเราท่านผู้ชมเวรกรรมเฮ้ยเวรกรรมเฮ้ย อุ้ยมันทำร้ายเรามันทำร้ายเรามันทำร้ายเราฮะท่านผู้ชม เอ้าทำไมเมื่อกี้มันไม่ทำร้ายเราอะเอ้า เวรกรรมเฮ้ย เฮ้ยร้ายกาจนะเนี่ยเราอะนี่แน่โดนไปโดนไป นี่แน่โดนไปโดนไป นี่แน่ตายไปซะ เฮ้ย ไม่นะ my god ท่านผู้ชมโอ้ my god เจ้าตัวน้อยก็ลาไว้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันโตขึ้นมาเราได้ตายแน่ๆนะฮะเฮ้ยทำไมหักหลังเราแบบนี้ ทำไมหักหลังเราแบบนี้ฮะ ตายไปแล้วสองเฮ้ยก็แปลว่าผมเหลือเพียงแค่ชีวิตเดียวนะฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้คือแบบผมนอนอยู่แบบมันมาตีผมได้ไงวะ เฮ้ยเกินไปไหมแบบนี้ ก็บล็อกดินแล้วก็มี1ชุดพอดีนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการไปขยายพื้นที่เกาะนี้กันเลยนะครับไป ต้อง save แล้วล่ะนะฮะ ชีวิตครั้งสุดท้ายของเรานะ พี่กล่องฮะท่านผู้ชม ว้าว มี potion นะฮะ Splash Potion of Weakness นะฮะ ก็ น้ำยาอะไรอ่ะ น่าจะเป็นน้ำยา ที่แบบสร้าง damage หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทำการ วางกล่องอีกหนึ่งกล่องจริงๆแล้วเพราะว่าอันนี้จะเป็นกล่องที่เอาไว้เก็บของแบบไอ้พวกไอ้ เรียกว่าอะไรวะ เป็นพวกน้ำยาแล้วกันนะ ที่จริงอ้าวเฮ้ยแป๊บนะฮะลองดูของที่จะ trade ก่อน ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยไปไหนก็ไปเราอะถ้าเราฆ่า NPC เราจะได้เชือกหรือเปล่า เฮ้ยจำเป็นว่ะท่านผู้ชม ลองดูต้องลองดูต้องลองดูเฮ้ยได้ฮะท่านผู้ชมสวยเอ้าเจ้าลามะเจ้าลามะแกจะเอาคืนแทน NPC เจ้าของนายงั้นเหรอว่าไปมันก็จำเป็นนั่นแหละนะ เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเลือกไม่ได้แบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้จริงๆนะ แบบว่าถ้าเราได้เชือกมาใช่ไหมเราสามารถที่จะควบคุมสัตว์ได้ดั่งใจหวังเลยนะครับ ชึบ จากที่ผมบอกนะฮะจาก part นั้นนะฮะเราก็จะทำการขนย้ายของด้วยนะฮะไปเดี๋ยวขนย้ายกล่อง craft นะสำหรับกล่องพวกนี้ผมเดี๋ยวผมเอาไว้นอกบ้านก่อนแล้วกันนะเพราะว่าของมันเยอะนะฮะผมก็เลยคิดว่ามันจะลำบากนะ ย้ายเข้าบ้านแสนสุขของเราเลยนะฮะ ได้อยู่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตกแต่งบ้านแสนสุขของเรานะครับก็สวยงามอยู่นะฮะสวยงามอยู่นะฮะไปปิดก่อน โอเคใช้ได้เลยใช้ได้เลยสำหรับ part นี้นะครับเราก็ได้ทำอะไรไปหลายอย่างเหมือนกันนะฮะเช่นแบบเสริมสร้างเกาะของเราเพิ่มเติมนะฮะก็คือเกาะฟาร์มของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ย้ายของเข้าบ้านนะฮะแล้วก็ ปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้นะฮะถือว่าทำอะไรหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะ part นี้เราก็ทำอะไรหลายอย่างนะถือว่าเหนื่อยค่อนข้างจะเหนื่อยเลยนะสำหรับ part นี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย